สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะไปแก่ดินทรายมาใส่เฮือนนะครับผม
ก็ตื่นนอนนะเนี่ย
ตื่นนอนมาแต่เช้าเหรอ
ใช่แล้ว
โอเคนี่นี่ผมกำลังให้ช่างมาสูบรถให้นะครับผม สูบรถ สูบตีนมันนะครับผมตีนมันแวบ เดี๋ยวผมจะไปแก่ดินทรายถ้าถ้าดูขั้นตอนตอนผมแก่ดินทรายนะครับ ว่ามันจะ คักขนาดไหนนะจับให้หน่อยเดี๋ยวจะฮีดถง โอเคให้ทีมงานจับกล้องให้นะผมจะฮีดถง นี่ไงถงผม นี่ผมก็ตัดผมแล้วก็หัวลอยจนไม่กล้าปลดหมวกเลยนะไปแถวกลางบ้านผมก็อายคนนะครับ ต่อไปนี้ผมจะไม่ตัดหัวหล่อนขนาดนี้นะผมจะจงไว้หลายเติบนะ นั่นไงรถคนคนมาผมก็ถือหมวกไว้เพราะว่าผมอายคนนะครับผมตอนนี้ผมก็เจ็บปากนะครับผมนี่ไง ผมยายางมังม่วงกัดแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นห้อนในนะครับผมผมก็เลย ว่าวไม่เก่งทำใดนะโอเคนะครับผมเดี๋ยวรอเพิ่นสูบแล้วแล้วจะไม่จ่ายเงินเพิ่นนะจะติดเงินเพิ่นไว้เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีเงินเลย ติดไว้เพิ่นก็ไม่ให้นะเพราะว่าเพิ่นใจดีมากเลยบางคนติดเป็นห้าหกปีเพิ่นยังไม่จ่ายเพิ่นเลย แล้ว
สี่พัน
สี่พันนะพี่น้องเท่าไรนะว่าใหม่ว่าใหม่เท่าไรนะ
สี่พัน
สี่พันพี่น้องเอ้ยพูดตั้งสี่โอ้ยห้าพันเนี่ยไป โอเคขอบใจหลายๆเดี๋ยวจะเอาเงินมาให้ อย่าพาไปอย่าพาไปเดี๋ยวขึ้นก่อน ไหนล่ะเสียมซ้อนกันหนึ่งไปไหน ผมก็ไปกับทีมงานผมนะครับผมคุณปืดนะคุณปืดหรือว่าคุณมูซันหรือว่าคุณเชนะครับผม ตอนนี้เรากำลังขับรถไถนาอย่างดุเดือดนะครับผมนั่นตะเวนกำลังขึ้นนะ
วัยรุ่นขับรถนะครับ
เฮ้ยไม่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 ดีไม่ดีไม่ดี ไม่ได้นะเราต้องรู้จักความปลอดภัยดีกว่า เรากำลังขี่ตามทางแดงนะครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็ยืนเอานะตอนนี้ผมผมยืนเอา ทุกคนยังไม่รู้หรอกครับว่ายูทูบเบอร์หนึ่งหมื่น sub เมืองลาวเนี่ยเนี่ย ใส่เกิบแปะนะครับผมใส่เกิบมาดาวนะครับผม นี่ดูวิวแถวข้างทางมันก็ดูเดือดมากเลยนะครับตอนนี้ผมพากเสียงเหมือนพากมวยเลยครับ โอ้ย <laughs> ทำไมมันจะสนุกขนาดนี้ ตอนนี้ตอนนี้ผมเห็นแล้วครับคุณแจ๋วครับผมผมเห็นคุณแจ๋วครับ คุณแจ๋วขี่รถจักรครับผมคุณแจ๋วกับคุณหมูนะครับผม ขี่รถจักรไปนะครับผมพวกขี้คานนะ
น้องชายล่าครับน้องชายล่าครับ
น้องชายล่าสองคนนะครับผมขี่รถจักรไป ดูนะครับผมน้องชายผมเดี๋ยวผมจะให้ดูวิวข้างทางนะครับผมว่ามันเป็นยังไงดูครับผมสวยธรรมชาติมากเลยนะครับตอนนี้ โอ้โห ดูนะครับผมขี้ฝุ่นไงกุ้มๆเลยนะครับตอนนี้นะ ถ้ารถหุ่นไรนะนี่ข้างทางก็จะมีพวก เป็นพืชพันธุ์ผลไม้ไม่ใช่ผลไม้นะครับผมแต่เป็นอ้อยนะครับผมเพื่อมาเฮ็ดมาเฮ็ดน้ำตาลเฮ็ดหวานมันกินนะ ตอนนี้ก็ถึงทางที่มันกระตูดกระตีดนะครับผม ตอนนี้ขับอยู่ทางกระตูดกระตีดใช่ไหมเนี่ย
แม่นใช่
นี่คงเป็นไปยากนะครับผมเด็กน้อยพวกนี้มันขี้ค้านมากนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปเยืองเอาว่า ขนาดชวนขี่รถไถมานำกันเขายังไม่ขี่เลยนะครับผมความขี้ค้านของเขาใช่ไหม ตอนนี้ก็ขี่รถฝ่าสวนยางไปแล้วนะครับผมสวนยาง ว่าเขาจะมาทำไมเดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์นะครับผม เมื่อวานนี้เด็กน้อยสองคนนี้ก็มาเหมือนกันนี่ผมก็ลงจาก รถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ว่าผมจะมาเมื่อวานนี้ผมก็มาเอารถหนึ่งนะรถไถ วันนี้ผมก็จะมาเอาอีกรถหนึ่ง มื้อนี้ผมจะไปถ่ายเอางานดองเขานะ เพราะว่ามีอ้ายคนหนึ่งเพิ่นกินดอง ค่อยหูแล้วว่าพวกนี้มาทำไมมาขี้นี่เอง มาทำไมเนี่ย
มาขุดหินทรายขึ้นรถ
เหรอ
ใช่
ไม่น่าเชื่อนะเนี่ย เป็นปฏิการมากเลย
คิดได้ ไงเนี่ย
เฮ้ย นี่ไงคุณแจ๋วครับผมขี้ร้ายมากนะคุณแจ๋วเนี่ยอยากสัมภาษณ์คุณคุณแจ๋วว่าตื่นนอนมาทำไมครับผมจะไปซอยจ้ำเพื่อนเห็นอมเหรอครับ
หากเป็นวัน เล็กน้อยครับ
ครับ
นักขับรถ
นักขับรถไถคนที่ใช้เงินเดือนจนหมดนะครับ
ใช้เงินเดือนจนหมดผู้เดียว
เอาเงินเดือนให้ไปจ่ายทีมงานแล้วก็ใช้เงินเดือนจนหมดนะครับผมคนนี้ ก็เลยด้วยให้ใช้งานหนักๆหน่อยก็คือขับรถไถแก่ดินทรายนะครับผม สอนให้เบิ่งหน่อยสอนให้เบิ่งหน่อยอาจจะถ่ายนี่เร็ว
โชว์ฝีมือหน่อยครับ
มอดรถไถหน่อยเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยววิธีการ มอดรถไถนะครับผมเดี๋ยวดูวิธีการมอดรถไถนะเราต้องมอดจะยากแน่หน่อยหนึ่งนะ นี่ครับผม เมื่อวานนี้รถไถนี่มันเบิดน้ำมันนะผมก็เลยไปซื้อน้ำมันอยู่สิบพันกีบ ไปให้อยู่กลางทาง
เฮ็ดได้เมื่อน้ำมันชาวบ้านนี่นะ
อะไรเหรอ
ใช่น้ำมันสี่พันกี่วานนี่ทอดแต่วานนี่แหละ
ใช่แล้ว เราต้องมือเอาน้ำมันมาถอกใส่นะถ้ามันไม่จุบ นี่ครับผมพนักงานเราก็สามสี่คนนะครับผมตอนนี้ แต่ว่าดูแล้วน่าจะมีคนเคยเวียกอยู่สองคนนะ คนเคยเวียกพวกจะไม่ได้เวียกเลยนะครับผม คนตื่นมาเตรียม
มันมีแค่นี้แหละมันก็บ่ได้หลายนะนี่
คือบอกกระเป๋าว่านี่เน่
ฮะ วิ่งครับ บ่ไหวแล้วแบบนี้
เฮ้ยให้หาเตรียมเครื่องก็บ่ได้เอ้ยวอไทยวอไทยให้หาเตรียมเครื่องก็ไม่ได้นะครับผมสองคนสามคนเนี่ยผมจะกินน้ำเย็นดีกว่า ดูนะครับผมขั้นตอนการปูนะครับผมปูเหมือนจะยายสิ้นใส่เลยนะครับ
ใช้รถไถ ใช่บ่
ไป ไข่น้ำไม่ไอ้หน่อยนะ ไข่น้ำไม่ไอ้หน่อย ไอ้ไข่น้ำไม่ได้เนี่ย ดูครับผมเทคนิคการไข่น้ำอย่างผู้หญิงมากเลยนะครับ ขอบคุณนะครับผมทีมงาน ส่วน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  ก่อนจะเราจะเทพื้นเขื่อนนะครับผมเราต้อง ช้อนขี้ดินทรายไปใส่ก่อนเพื่อมันจะได้สูงขึ้นเพื่อเราจะไม่ได้เปลืองปูนมากนะครับผม นี่คือเป็นเทคนิคของการทำเฮือนนะ การเฮ็ดเฮือน
นี่มันยาวแล้วมันได้หลาย
ขอบอกก่อนแล้วนะครับผมเฮ็ดเฮือนไม่ใช่เฮ็ดผู้สาวนะเฮ็ดผู้สาวต่างหากต้องปรึกษาคุณแจ๋วนะครับผมนู่น คุณแจ๋วเสื้อดำๆเหมือนไอ้จ่อยนั่นแหละครับ
เหมือนหัวหน้าเลยใช่ไหม
เราจะไปดูคนซ่อนกิดินทรายนะครับผมคนเสื้อขาวนะครับผมทีมงาน คนที่ขี้คร้านกว่าหมู่นะครับ
นั่นละ
คืออันเขาว่าเขาเอาอันเทียมจกมาจะบุ
แล้วดิ
เฮ้ยเอาไว้เอามา
เชื่อมซ่อนน้อยได้ฉันผู้ใดเอาไปที่ใด ว่านี่ไอ้คือเอามาอยู่
เอามาแล้วไอ้เพียงเอาลงแล้ว
เอาลงไปเพียง
เอาเราไปนา
แต่คือพวกเก็บขึ้นโอ้ยเฝ้าไทยเฝ้าไทยเอาลงไปทำไม
ก็
เอาลงไปไว้จะเอารถไปนาไง
เออ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาลงไปมันเกะกะเสียมน้อยกว่าหัวลาย
อ๋อกลัวบักครัวลายให้เหรอ นี่ครับผมตะเวนกำลังจะดูนบลูนะตอนนี้ ผมกำลังจะ ช้อนซอยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูขั้นตอนการช้อนแล้วก็ให้ดูขั้นตอนก่อนช้อนลงช้อนขึ้นนะครับผม แต่ว่าผมเกรงว่ามันจะถ่ายไม่ได้นะครับผมเพราะว่าคนเปิดเพลงเครื่องเรียกหลายคนมากเลยอยู่บ้านนะ นี่คือวิธีของการดำรงชีวิตของมนุษย์ มนุษย์ถ้ำเมื่อก่อนเป็นมนุษย์ถ้ำนะครับผมตอนนี้ก็เป็นมนุษย์ไหนาแล้ว ไหนาตะกร้านะครับผมเดี๋ยวผมล็อกแสงไว้ก่อนนะโอเค นี่ครับผมนี่กำลังซ้อนอยู่จึบๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอทำความรู้สึกหน่อยครับ คุณซ้อนครับเฮ้ยคุณหมูครับ
ครับครับ
คุณเมื่อยไหมที่จะช้อนเทียมช้อนแบบนี้
เมื่อยแห้งครับยังไม่มีคนมาเปลี่ยนเลยครับตอนนี้
นี่ไงครับคนจะเปลี่ยน
โอ้ คนเปลี่ยนก็นี่ครับผม คุณจ่อยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คุณแจ๋วครับผมนี่คุณจ่อยคุณแจ๋วนะครับผมผมลงชื่อนะครับ
คุณหลงกันใช่ไหมครับ
ผมลงลงกันนะครับผมลงกัน
จื่อไว้ในโทรศัพท์นะ เปลี่ยนกัน
เราก็
โอ้ยแล้วใช่ไหม ใช่
นี่คนจะอันช้อนต่อนะครับผมน้องหล่านะครับผมคนนี้ก็น้องหล่าเหมือนกันนะครับผม แต่ก่อนนี่นอนตื่นสายมากนะครับผมมื้อนี้คือมีงานดองก็เลยตื่นเช้าหน่อยเพื่อจะไปชอยชิ้นจ้ำนะครับผม วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นะวันที่สองเดือนเดือนอะไร
เดือนเมษา
ไม่ไม่ไม่เดือนเมษาผ่านมาแล้วนะครับผมเดือนเมษาผ่านมาแล้ว
พฤษภาไง
พฤษภา
ใช่
เฮ้ยใช่ไหม ใช่แล้วใช่แล้วคนนี้ก็ตื่นมาแต่เช้านะครับผมเพื่อจะไปกินเบียร์ฟรีนั่นเองนะครับผมผมรู้ดีนะครับผมผมเคยแล้วนะ นั่นแหละ นั่นก็ไปเซาเมื่อยเรียบร้อยได้สองสามบ่วงก็เซาเมื่อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะช้อนเปลี่ยนน้องๆก่อนนะครับผมเดี๋ยวน้องๆจะให้หัวนะโอเค ตอนนี้ก็จะแล้วแล้วนะครับผมคุณแจวห้าวหันมาเลยนี่ไงนะคุณแจวช้อนผู้เดียวนะครับผมคุณตัวนี้คุณแจวเจ็ดโอ้ยว่าว่าคุณแจวช้อนผู้เดียวนะครับผมตอนนี้โอ้ยผมว่าพิษว่าพิษไม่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 ว่าเรา นี่ก็คุณปืดนะครับผมคุณปืดยืนเบิ่ง แล้วก็คุณที่เคยเรียกที่สุดคือทีมงานผมเองนะครับคุณหมู เดี๋ยวเราจะเมือนะครับผมคุณแจ๋ววันนี้คุณแจ๋วก็มาช่วยนะครับผม มาช่วยต้องขอขอบใจคุณแจ๋วบ้างนะครับผม คุณแจ๋วหรือว่าคุณจ่อยดีนะโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่คุณแจ๋วนั่นแหละครับผมผมลืมชื่อเพราะว่าคนคือกันนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะมือแล้วนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวจะให้ทีมงานเสื้อขาวผมติดรถนะครับผม หรือว่าสตาร์ทรถด้วยระบบหัวฉีด แปดร้อยแรงม้านะครับผมรุ่นนี้
บ่มีอันใส่เสื้อ
โอ้เก่งมากเลยนะครับผมคุณหมูเนี่ยเก่งมากเลยนะครับผมสตาร์ทรถด้วยระบบหัวฉีดก็ได้ เอากระตุกน้ำด้วยครับ คุณแจวล้มรถนะครับผมตอนนี้คุณแจวล้มรถนะครับผมคุณเห็นไหมครับ <laughs> นี่ครับผมดูนะครับผมว่าจะขึ้นไหมนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็ ถ้ายูรถก่อนนะถ้ายูรถก่อนนะ
รักมากเลยนะ
จะทำยังไงเราต่อไปเนี่ย ยูดีไหม มายูก่อน ตอนนี้เราก็จะทำการยูรถนะครับผม
คนละข้างนะ
หามเด้อหามหามหาม นี่ครับผมนี่ครับผม
กันดีกว่า
เรากำลังจะยูรถนะครับผมตอนนี้กำลังดูเดือดมากจริงๆนะครับผม โอ้โหครับผมดูครับผมน้องชายล่ะผมสองคนทำไมเก่งจังเลยนะครับผมตอนนี้ คิดว่าพวกเขาจะเคิกเวียกนี่ไม่ใช่นะครับผมเพราะคนพวกนี้เอ้ยไม่ใช่ก็สองคนนี้ขอบคุณนะครับผม
ครับครับครับ
เฮ้ย very good very good very good มาก ดูไอ้บุตรจะไปปะผมแล้วนะครับผมผมต้องวิ่งนะครับผมตอนนี้ผมจะเจอปัญหา โอ้โหไอ้บุตรขับอย่างดุเดือดมาเดือดมากเลยครับผมตอนนี้ ดูครับผม ตอนนี้ไอ้บุตรขับอย่างดุเดือดมากเลยนะครับผม ตอนนี้ผมกำลังกำลังนำถ่ายอยู่นะครับผม เออเมื่อยมากเลยนะครับ ท่าค่อยหน่อยนะ เราจะขึ้นทางหลังนะ นี่ไง ตอนนี้ผมก็ขึ้นมารถแล้วนะครับผม เออ รถหนักระวังด้วยนะครับผมรถหนักรถหนัก ระวังด้วยขับรถหนักนะมันยากนะครับผม ผมเหนื่อยมากเลย ดูครับผมกองทรายก็เต็มแล้ว กองทรายก็เต็มอันนี้เลย เจอจะขับเมื่อทางเก่านะครับผม เออ เมื่อยจริงๆ
บอกให้ของโตนั้นเมื่อไขประตู
ตอนนี้เราก็ฮอดเฮือนไปที่เรียบร้อยนะครับผมฮอดหมู่บ้านนะ ตอนนี้ก็ฮอดหมู่บ้านนะครับผมตอนนี้ก็เข้าเขตหมู่บ้านเราต้องขับค่อยๆนะครับผม นี่ครับผมแถวหมู่บ้านผมจะเป็น ชนบทอยู่นะครับผม นั่นก็วัดนะครับผมมีกกโพด้วย นี่ก็เฮือนลุงเท่านะเฮือนลุงผมเองชื่อเราลุงเท่า ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงเพลงนะครับผมผมเกรงว่าผมจะเคิกเวียกแล้วนะเนี่ย โอ้โอ้จะจะจะตกจะตก นี่ครับผมเฮือนหลังนี้นะครับผมผมจะแก่ดินใช่เฮือนหลังนี้นะ เห็นทีเราต้องคอยลงนะครับผม เราต้องลงก่อนนะ เออเออเออ นี่ครับผมเราต้องลงก่อน ไอ้ปืนคอยด้วยนะ ดูครับผมไอ้ปืนจะคอยๆนะครับผม นี่ ผมขออภัยด้วยนะครับผมถ้ากล้องมันสั่นถ่ายทำ ไม่ได้เรื่องนะครับผมเห็นทุกคนติชมมาได้ว่า กล้องแม่งไม่ได้เรื่องจริงๆเออผมขอโทษนะครับผมผมพูดคำว่าแม่งเมื่อกี้นี้ผมลงปากนะครับผมแต่แต่ปกติผมไม่เคยพูดเลยนะครับผม ตอนนี้ผมกำลังจะ ได้ทำการตักขี้ดินทรายลงนะครับผม ผมบอกว่าผมจะตักลงเองนะถ้าไม่ตักลงเองนี่ผมน้องผมจะให้นะ นี่ครับผมสองคนนี้ต้องขี่รถจักรอย่างเดียวนะครับผม ไอ้ปุดเหยียบที่เหมือนแล้วนะ
เราผสมมาจากอัน
เหรอ นี่ก็จะเป็น เอา โถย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  โถยโถยแล้วซ้อนขึ้นเลยมองใดก็กวาดเอา นี่ก็จะเป็นเฮือนแม่ของผมนะคะเฮ้ยไม่ใช่เฮือนพ่อกับแม่ของผมนะ นี่ก็นี่ก็เป็นเฮือนอีกหลังหนึ่งที่จะสร้าง ไว้เพื่ออยู่นะครับผม สร้างไว้เพื่ออยู่ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีงบประมาณนะครับผมแต่ว่าค่อยๆทำไปนะ ตอนนี้ก็โอเคครับพี่น้องครับ
พอได้แล้วมั้ง
พอแล้ว คือไม่ใช่ว่าผมไม่ช้อนชอยน้องนะเนี่ยครับผมผมช้อนอยู่นะแต่ว่ายังไม่เห็นตอนผมช้อนนะครับผม ช้อนให้เบิ่งหน่อยช้อนให้เบิ่งหน่อยจากสองสามบาทแล้วจะปิดกล้องเนี่ย นี่ครับผม ช้อนให้เบิ่งจากสองสามบาทแล้วจะปิดกล้อง แบบนั้นแหละครับผมวิธีการช้อน นี่ครับผมนี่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 คือตอนนี้ก็เป็นที่โอเคแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็ตาปือหมดแล้ว เพราะว่าผมเหนื่อยมากเลยนะผมถ่ายวิดีโอเนี่ยโอเคไหม บายบายให้หน่อยดิ คุณทีมงานปิด ดูเลเวลของทีมงานปิดนะครับ
เลเวลสองร้อยครับ
บายบาย